สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับวันนี้วันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาทุกทุกท่านนะครับขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะฮานอยพิเศษนะอ่าวันนี้เอาใหม่นะครับสู้ๆนะวันนี้เด่นหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ อืมชุดเจาะก็มีสามหนึ่งหนึ่งสาม สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสองสองสาม สี่สองสองสี่ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ชุดวินนะครับวินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับจดไปนะครับอ่าจดตามนี้กันครับนะ จดไปนะครับ บนล่างนะครับเด่นนะครับเด่นสูตรวิ่งเน้นที่หนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่งนะ รองก็คือสองนะครับ ชุดเจาะให้ระมัดระวังด้วยนะครับขอให้เด่นมาก็โอเคแล้วเนาะอ่าลูดวิ่งจับคู่กันแบบยาวๆหน่อยนะอย่าว่าจับแบบเป็นตัดตัวเดียวสองตัวนะครับมันมันเสียวมันเสียวนะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับออกเวลาห้าโมงเย็นนะฮานอยพิเศษนะครับเวียดนามพิเศษนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ